ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 311 ตอน ก่อนหลวงปู่สวงจะละสังขาร จากคำเล่าขานถึงเรื่องราวอภินิหาร และสิ่งมหัศจรรย์ของหลวงปู่สวง ที่คุณสมยศพันธุมา ได้ยินมาจากทั้งเพื่อนๆรวมถึงพ่อแก่แม่เฒ่าปู่ย่าตายายทั้งหลาย สิ่งนี้เอง ที่เป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้คุณสมยศเกิดความสนใจ ชวนให้ติดตาม และน่าค้นหาขึ้นมาในใจ พร้อมกันนั้น ก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า ทุกครั้งที่เขาได้ยินเรื่องราวต่างๆว่าเขาจะมีโอกาสได้พบเจอกับหลวงปู่สวงนั้นจะพบเจอได้อย่างไร หลวงปู่อยู่ที่ไหน แล้วทุกครั้งก็ได้รับคำตอบ กลับมาคล้ายๆกันว่า ไม่รู้ ตั้งแต่หลวงปู่ออกจากบ้านขยองไป ก็ไม่มีใครได้เคยเจอกับหลวงปู่อีกเลย คนที่เคยได้โชคได้ลาภจากหลวงปู่ ต่างมีความเสียอกเสียใจเป็นอย่างมาก บางกระแสบอกว่า หลวงปู่ ถูกเจ้ามือหวยจับเอาตัวไปขังเอาไว้ ทำให้ชาวบ้านแถบนี้ไม่ได้เห็นหลวงปู่มานานแล้ว เพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง หลวงปู่ก็มักจะอยู่ไม่เป็นที่ หลวงปู่จะไปเรื่อยๆไม่มีที่พักที่แน่นอน แล้วก็มีคนน้อยนัก ที่ตั้งใจจะพบหลวงปู่ แล้วได้พบสมใจ นอกเสียจากว่าคนคนนั้น มีบุญบารมี และวาสนาจริงๆ เขาผู้นั้นถึงจะสามารถได้พบกับหลวงปู่ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ เมื่อคุณสมยศได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่ จากปากต่อปากที่ได้เล่าสืบต่อกันมา ก็ยิ่งทำให้เกิดความอยากพบ อยากพูดคุยกับหลวงปู่สวงมากยิ่งขึ้น แต่นั่น ก็เป็นแต่เพียงความคิด ที่ดูว่ามันจะริบหรี่ซะเหลือเกิน แต่คุณสมยศก็ยังไม่ละความพยายาม โดยมีความหวังไว้ว่า ถ้าเรามีความศรัทธาและยึดมั่น สักวันหนึ่งที่เราไม่ท้อถอยเสียก่อน วันนั้น อาจจะเป็นวันที่โชคเข้าข้างเรา ให้เราได้มีบุญวาสนา ได้เจอกับหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อคิดได้ดังนั้น คุณสมยศจึงพยายามหาวิธีต่างๆนานา เก็บรวบรวมข้อมูลพร้อมทั้งเบาะแสต่างๆ ที่จะทำให้ได้กราบนมัสการหลวงปู่สักครั้งในชีวิต รวมทั้งเสาะหาถามไถ่ ไปหาคนที่เคยใกล้ชิดกับหลวงปู่ พยายามพูดคุยซักถาม เรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ยอมถึงขนาดไหว้วานให้คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่ พาไปหาคนอื่นๆที่หลวงปู่เคยไปอยู่ด้วย แต่คนแล้วคนเล่า คนที่เคยเจอกับหลวงปู่ ที่ให้ช่วยออกตามหาหลวงปู่ แต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลว ไม่ได้มีวี่แววและไม่พบหลวงปู่เลย จากวันเวลาที่ผ่านมา ทำให้คุณสมยศคิดว่า ตนเองคงจะไม่มีวาสนาที่จะได้เจอกับหลวงปู่ คงจะไม่มีโชคดีเหมือนกับคนอื่นๆที่ได้พบเจอหลวงปู่ พอคิดแบบนี้แล้ว ทำให้คุณสมยศ เกิดความรู้สึกท้อและหมดหนทางที่จะออกตามหาหลวงปู่แล้ว ในที่สุดจึงไปขอดูรูปหลวงปู่ที่เป็นภาพถ่ายต้นฉบับ ที่หลวงปู่เคยถ่ายเอาไว้ แต่กลับได้รับการปฏิเสธ เหมือนกับว่า เจ้าของภาพเคยได้ถ่ายเอาไว้ก็จริง แต่มาบัดนี้ต้นฉบับไม่มีแล้ว มีก็แต่แค่เพียงรูปภาพที่ส่งต่อๆกันมา และก็ยังบอกอีกว่า หลวงปู่สวง ไม่เคยอนุญาตให้ใครถ่ายรูป และถ้าหากว่ามีใครถ่ายโดยไม่ขออนุญาตจากหลวงปู่ก่อนละ ก็จะถ่ายไม่ติด หรือไม่ก็ทำให้กล้องที่ถ่าย เกิดการชำรุดเสียหาย จนไม่สามารถจะถ่ายรูปได้อีก ซึ่งเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับหลายๆท่านด้วยกัน เมื่อคุณสมยศได้ฟังดังนั้น มันเหมือนเป็นการเพิ่มพลัง ให้อยากที่จะพิสูจน์ ในสิ่งที่ได้ยินมา ได้เห็นกับตา และยังเพิ่มความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีกว่า หลวงปู่สวง ที่ใครๆพูดถึงนี้ มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร มีความรู้ความสามารถ หรือมีวิชาอะไร และไปฝึกฝนร่ำเรียนมาจากที่ไหน จึงสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ ที่คุณสมยศคิดแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยากจะเรียนวิชา หรือว่าต้องการฝึกฝน หรือมีเจตนาจาบจ้วงแต่ประการใด เพียงแต่ต้องการที่อยากจะเห็นเป็นบุญตาเท่านั้นเอง คุณสมยศไม่ละความพยายาม คิดทุกลมหายใจเลยว่า เมื่อออกตามหาหลวงปู่ด้วยวิธีต่างๆโดยไม่ละความพยายามแล้ว สักวันหนึ่งหลวงปู่จะต้องเห็นใจ แล้ววันนั้น ก็จะสามารถพบเจอกับหลวงปู่ได้ตามที่ต้องการ คุณสมยศจึงได้ย้อนกลับไปตั้งต้น ไปปรึกษาถามไถ่จากพ่อแก่แม่เฒ่า ในแถบหมู่บ้านที่มีคนบอกว่าหลวงปู่เคยมา แต่ดูเหมือนว่า เมื่อยิงคำถามไปแล้วจะไม่มีใครให้ความสนใจกับคำพูดของคุณสมยศเท่าใดนัก เหมือนกับว่า กาลเวลาที่ผ่านมา ทำให้พวกเขา ลืมมันไปแล้ว นี่เองที่ทำให้คุณสมยศ เกิดความคิดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งว่า หรือว่าหลวงปู่สวง คงจะไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรมากมายอย่างที่ตนเองคิดหรือว่าได้ยินมาก็ได้ เพราะว่าคนแถบพื้นที่ ก็ยังลืมกันไปแล้ว คุณสมยศพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง โดยบอกกับตัวเองว่า เราน่าจะเป็นคนดีคนหนึ่ง ที่มีโชควาสนา คงจะต้องมีสักวันหนึ่ง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง หลวงปู่คงจะให้โอกาส แล้วเมื่อนั้นเราก็คงจะได้พบกับหลวงปู่เอง ในที่สุดคุณสมยศเลือกวิธีสุดท้ายที่เขาคิดขึ้นมาเอง นั่นคือ ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากว่าเขายังมีความดีอยู่บ้าง ขอเอาความดีนี้ เป็นสิ่งที่จะทำให้ผมได้พบกับหลวงปู่สวงได้เถิด ที่บ้านคุณสมยศเปิดเป็นร้านค้าเล็กๆโดยภรรยาอยู่ที่บ้านกับลูกๆส่วนคุณสมยศก็ออกไปทำงาน จู่ๆวันหนึ่ง เหมือนดั่งเทวดาฟ้าดินเป็นใจ หลวงปู่สวงก็มาถึงที่บ้าน พอหลวงปู่มาถึง ก็เดินตรงเข้าไปนั่งที่โต๊ะรับแขกได้พักหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็หลับไป ส่วนภรรยาคุณสมยศเมื่อเห็นในตอนนั้น ก็เกิดความตกใจเป็นอย่างมาก มันสับสนคิดอะไรไม่ออก และก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ที่มานอนที่บ้านนั้นเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมจู่ๆถึงเดินเข้ามานอนในบ้าน เวลาผ่านไปได้ไม่นานนัก ก็มีเสียงคนโหวกเวก แล้วก็มีคนเดินเข้ามาภายในบ้าน พร้อมกับก้มลงกราบหลวงปู่ ทั้งๆที่หลวงปู่ยังหลับอยู่ และในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น ก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคน ที่ต่างก็อยากจะเข้ามากราบหลวงปู่ ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่ยังหลับอยู่ คนที่มาถึงก่อนชุดแรก ก็ต้องจุปาก ไม่ให้คนที่มาใหม่ส่งเสียงดัง นั่นเอง ที่ทำให้ภรรยาคุณสมยศได้รู้ว่า พระหรือดาบสที่เดินเข้ามา แล้วมานอนอยู่ในบ้านของตนในขณะนั้นก็คือ ลูกตะเบาะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ30นาที หรือประมาณเกือบชั่วโมง หลวงปู่ก็ได้ตื่นขึ้น จากนั้น หลวงปู่ได้ขอสมุดบัญชีของภรรยาคุณสมยศ เมื่อภรรยาคุณสมยศ ได้นำสมุดบัญชีมาส่งให้กับหลวงปู่ หลวงปู่ก็ได้เขียนตัวอักษรลงไปเป็นภาษาเขมร ลงไปในสมุดบัญชี เหมือนดั่งเป็นคำอวยพรจากหลวงปู่สวง จากคนที่ตามมาทีหลังแปลให้คร่าวๆ และครู่ต่อมา หลวงปู่ก็ได้ลุกเดินออกจากบ้านไป พร้อมทั้งได้ทิ้งมีดเอาไว้เล่มหนึ่ง ดูลักษณะแล้ว เหมือนกับเป็นมีดตอก และด้วยความที่ไม่เข้าใจในความหมาย หรือเจตนาของหลวงปู่สวง คิดว่าหลวงปู่ลืมเอาไว้ ภรรยาคุณสมยศ จึงรีบวิ่งตามหลวงปู่สวงออกไป เพื่อต้องการที่จะนำมีดไปคืนให้กับหลวงปู่ แต่ก็ตามไปไม่ทัน เพียงแค่เสี้ยวเวลาที่ปู่เดินคล้อยไปหน่อยเดียว คงได้ยินแต่เสียงรถของชาวบ้านหลายคน ที่ขับรถตามหลวงปู่สวงกันอย่างจ้าละวัน เพราะว่าหลวงปู่สวงขึ้นรถคันไหน จะไม่มีใครกล้าปฏิเสธ เจ้าของรถ จะยิ่งภูมิใจซะอีก เพราะงวดหน้า จะต้องเป็นทีของเจ้าของรถ ที่หลวงปู่ขึ้นมานั่ง และก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่า คนขับจะต้องขับหนีไม่ให้ใครตามทัน นั่นคือความประสงค์ของหลวงปู่ หลวงปู่มักจะพูดบ่อยๆว่า คนที่ขอหวยจากปู่ พวกนี้ มากินเลือดกินเนื้อกู เพราะทุกครั้งที่หลวงปู่ให้เลขตรงๆ เบื้องบนจะทำโทษปู่ โดยเท้าปู่จะเน่าเป็นแผลผุพอง รถหลายๆคันพยายามติดตาม แต่ไม่ทันเห็นปู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าปู่ขึ้นรถคันไหน จึงไม่มีใครตามทัน เพราะจากหลวงปู่ลงจากรถ หลวงปู่ก็เดินหลบเข้าไปในทางแยก แล้วก็หายไปเลย ไม่มีใครเห็นว่าหลวงปู่เดินไปทางไหน แต่ละคนต่างก็พยายามที่จะติดตามหลวงปู่ให้ได้ แต่ก็ไม่มีใครที่จะตามหาหลวงปู่เจอ แล้วสุดท้าย ทุกคนก็ต้องละความพยายาม และก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปในที่สุด เพราะความที่คุณสมยศมีความมุมานะ ในการที่อยากจะเจอกับหลวงปู่สวงด้วยความศรัทธา อยากกราบหลวงปู่ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ครั้งสุดท้ายที่คุณสมยศได้เจอกับหลวงปู่สวงนั้น นั่นคือตอนที่หลวงปู่สวงไปหาคุณสมยศ ที่ที่ทำงาน ซึ่งในตอนนั้น คุณสมยศทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพ สาขาศรีสะเกษ แล้วบอกให้คุณสมยศ พาไปที่บ้านคุณสมยศ บ้านเลขที่ 52 หมู่ 14 ตำบลตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ มันเป็นความทรงจำ ที่แสนจะเจ็บปวดและอาลัยอย่างที่สุด หลวงปู่สวงมาที่บ้าน และหลวงปู่ก็บอกว่า จะขอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย เพื่อให้หายจากอาการป่วย คุณสมยศได้ฟัง ก็ยังงงๆ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณตีหนึ่งเศษ หลวงปู่ก็ได้พูดว่า จะมาให้หายมันก็ไม่หาย ต่อจากนั้น หลวงปู่ก็ออกจากบ้านคุณสมยศไป หลังจากที่หลวงปู่สวงออกจากบ้านของคุณสมยศไปได้ประมาณ15 ชั่วโมง คุณสมยศก็ได้รับข่าวว่า หลวงปู่สวง ได้ละสังขารแล้ว น้ำตามาจากไหนไม่รู้ มันพรั่งพรูออกมา ด้วยความเสียใจ ใจแทบขาด ต่อจากนี้ จะไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวของเทวดาผู้ใจดีอีกแล้ว คงเหลือแต่ความทรงจำดีๆ ให้จดจำเป็นตำนาน ก่อนหน้าที่หลวงปู่สวงจะมาขออยู่ที่บ้านคุณสมยศนั้น จำได้ว่า ราวๆเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2543 ในตอนนั้น หลวงปู่สวงได้มอบหนังสือสวดมนต์ให้คุณสมยศเอาไว้เล่มหนึ่ง และในหนังสือสวดมนต์เล่มนั้น มีบทสวดพระคาถาต่ออายุอยู่ด้วย จึงทำให้คุณสมยศ ย้อนคิดไปถึงวันที่หลวงปู่มาขออยู่ที่บ้าน เพื่อให้หายป่วย จนกระทั่งหลวงปู่ออกจากบ้าน แล้วพูดว่า จะมาให้หายมันก็คงไม่หาย เมื่อมาคิดทบทวนดูแล้ว ว่าทำไมตนเองถึงได้โง่เขลาเบาปัญญาอย่างที่สุด ขาดการพิจารณาไม่มีความคิดในขณะนั้น จึงไม่ได้ท่องคาถาที่หลวงปู่ได้ให้เอาไว้ ท่องเพื่อถวายหลวงปู่ ในวันนั้น ถ้าหากว่าคุณสมยศท่องคาถาต่ออายุ วันนี้ณเวลานี้ หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งทุ่งละลม จะยังคงเป็นร่มโพให้เหล่านกกา และเหล่าสรรพสัตว์ได้พึ่งพิง จนกระทั่งทุกวันนี้ เมื่อใดที่คุณสมยศ เห็นหนังสือสวดมนต์เล่มดังกล่าว ใจจะหายวูบ และรู้สึกเวทนาในความโง่เขลาของตัวเองเป็นอย่างยิ่ง คำสุดท้ายที่หลวงปู่พูดไว้ ว่าจะมาให้หายมันก็ไม่หาย เหมือนหลวงปู่รู้ ว่าที่ให้หนังสือคาถาคุณสมยศในวันนั้น อยากจะให้คุณสมยศช่วย แต่หลวงปู่ไม่พูด ถ้าวันนั้น คุณสมยศฉุกคิดขึ้นมาได้ กับคาถาต่ออายุ คุณสมยศ ก็คงจะไม่เสียใจมาจนถึงบัดนี้ สิ่งใดๆในโลกนี้ มีเกิดย่อมมีดับ ทุกคน ล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครของพระผู้เป็นเจ้า แล้วแต่พรหมลิขิต จะขีดเขียนให้เป็นไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนถูกกำหนดเอาไว้แล้วทั้งนั้น อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ